วันนี้ครับสวยมากเลยครับผมนี้นะครับเราจะไปหาเหตุกันต่อนะครับหลังจากที่อีพีหนึ่งนะครับเราได้ไปหาเหตุวันนั้นนะฮะวันนี้จะเป็นอีพีสองนะครับวันนี้เราจะเข้าไปหาเหตุที่เดิมนะฮะไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับถ้าถึงนะเดี๋ยวไปดูนะครับโอเคครับผมไปเลยครับเดินหน่อยอีพีสองเหน่อย

Qua khô, hà nội bê bê đê. Tiếp hà đôi Ui Ý. Ui dạ Mày, đê ở nhà. Mà quên bê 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 ở bê bê mà bê Ừ bê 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 nhau bê bê mà bê bê

đúng cái trò lên mía leve leve hoa lê bê hui vá hui lê bê Lê bê, vá đâu vá hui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  vá

ก็ผานรถบี้เหรอวิบิด่างตุ๊กเฟดตัว่าที่เหมาะนะตัว่าปู่ที่เหมาะมาเอาไปดี๋วสุกยอรับสุยองไหมครับท่านจาแน่นอ่ะโอเคนะเขาะลุกนี่รูนะว่าเนี่ยเมื่อคอเลือคือล้าโคเมื่อเราไปให้เกือเกลือตาลูเนอะเกลือตาลือลกือลา อ่าว uhh ันม้อยนี่ะรเบมื่อาไปทีชชานอนเนาะกูอันเล็กกูรักคนเนาะกูได้ลู้อ่ากูดด้ลูนะดรูแล้วฉลามากต่ไม่ได้เอาแวกูลักคดเอาแวบอาอุ้ยโนนะเทียบ่าไรเทียบว่าไรรัคนเด้บ้าลรเที่อ่ะืน่ะอ๋อที่ว่าเลี้ยที่ว่าใครอ่ะ

ทินลที่ชามเลอร์ีกแต่เนี่ยเาแบแต่เมด d o l l สขขาเนี่ยปลอยเขามาด้เลยใช่ไหออมเอลเาวาตะลปลี่นดเล่นหอใช่รหมแต่ว่า d o l r o l l a สาขาเนี่ยตุบปลี่ยอ่ะเอลาบีดีกราเดอรปลี่ะกมารามีมัดบุมารกล่ามัดบุนะ่มีเลยแต่ตลับเปลี่ยนไม่ยย่นมันอะ้า อ่ะเอ็มอาบุลวะยัง่ย่ดแมละอุรกาบัวละเลเอ็มมาที่ชายคือมาคือก่อนวัอนี้เลยว่าคือดุเื้อไอ้แล้วมาก่อนมัอนี้เลอ